สวัสดีที่พี่น้องที่รักในองค์พระเยซูคริสต์เจ้า ให้มาเราเรียนให้เช้าวันนี้ให้เรามาเรียนรู้เรื่องความไว้วางใจ มีเรื่องแล้วว่ามีข่าวจากประเทศออสเตรเลีย กล่าวถึงพาสเคลออเนอร์หญิงผู้เป็นอัมพาตครึ่งล่าง หลังจากนั่งรถเข็นมา สิบแปด ปี เธอออกมาเล่นกระดานโต้คลื่นเป็นไปได้อย่างไร <coughs> ทายสวอนนักกีฬาโต้คลื่นหนุ่มมัดเธอติดไว้กับหลังของเขาด้วยเทปผ้า หลัง จากถ่วงน้ำหนักให้สมดุลแล้วทายก็ว่ายนำโดยใช้กระดานออกไปหาคลื่น และพาสเคลก็ได้รับประสบการณ์โต้คลื่นที่น่าตื่นเต้น ซึ่งเธอเองต้องไว้วางใจอย่างมากเพราะอาจมีความผิดพลาดเกิดขึ้นได้ แต่เธอมั่นใจในตัวทายเพื่อนของเธอมาก จนทำให้เธอได้มีความสุขกับฝันที่เป็นจริงแม้จะอันตรายก็ตาม พี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์เช้าวันนี้ชีวิตของเราก็เช่นเดียวกัน เราอาศัยอยู่ในโลกที่อันตรายเต็มไปด้วยอุปสรรค ที่ไม่อาจคาดเดาได้และภัยที่มองไม่เห็นในอนาคตว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับเราในโอกาสข้างหน้าของวันนี้แต่เราก็ยังยินดี ได้เพราะรู้จักพระเจ้าผู้ทรงเข้มแข็งพอที่จะพาเราผ่านคลื่นในชีวิตที่ทำให้เราหวาดกลัว พระเจ้านำเราได้พี่น้องที่รักในพระธรรมสดุดีเขียนไว้ว่าแต่ให้คนทั้งปวงที่ลี้ภัยอยู่ในพระองค์นั้นเปรมปรีให้เขาร้องเพลงด้วยความชื่นชมยินดีอยู่เสมอและขอทรงป้องกันเขาไว้เพื่อคนที่รักพระนามของพระองค์จะปรีดา ปราโมทย์อยู่ในพระองค์ เช้าวันนี้พี่น้องที่รักท่ามกลางสถานการณ์โควิดท่ามกลางวิกฤตเศรษฐกิจที่กำลัง ตกต่ำอะไรก็แพงท่ามกลางอันตราย พยานอันตรายอุปสรรคต่างๆในชีวิตข้างหน้าที่เราไม่รู้ที่จะเกิดขึ้น ให้เรามีความยินดีที่มาจากความไว้วางใจ ในพระเจ้าให้เราชื่นชมยินดีในการที่เราจะใช้ชีวิตตลอดทั้งวันนี้ของเราโดยเชื่อและวางใจในพระเจ้าเพราะพระกำลังของพระองค์มีมากเพียงพอสำหรับชีวิตของเราที่จะเดินตลอดทั้งวันนี้ขอพระเจ้าช่วยนำเราเสริมกำลังเราให้เราผ่านพ้นตลอดทั้งวันนี้ได้เต็มไปด้วยพระพรของพระองค์อาเมนอา